สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคน เจอกันวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์สัปดาห์นี้ เราจะมาเรียนเรื่อง ลักษณะภายนอกของพืชค่ะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วอ่าเรามาดูลักษณะภายนอกของพืช อันดับแรกเลยคือราก รากมีหน้าที่ดูดน้ำแร่ธาตุสารอาหาร ไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆใช่ไหมคะ แล้วส่งต่อไปให้ลำต้น ลำต้นก็จะส่งต่อไปให้ส่วนต่างๆ ไปใบค่ะ ใบทำหน้าที่สังเคราะห์แสง ปรุงอาหาร แล้วก็ดอก ดอกทำหน้าที่ผสมพันธุ์ค่ะ และก็ผล ผลทำหน้าที่ขยายพันธุ์ค่ะ อันนี้คือลักษณะภายนอกของพืชนะคะ ต่อไป ลักษณะภายนอกของสัตว์ค่ะ สัตว์ส่วนมากก็จะปกจะมีลักษณะภายนอกที่ประกอบไปด้วยเท้าค่ะ เท้าทำหน้าที่เคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะคะ ต่อไปขาค่ะ ขาทำหน้าที่รับน้ำหนักค่ะ ต่อไปปากค่ะ ปากทำหน้าที่รับประทานอาหารนะคะ แล้วก็ส่งเสียง จมูกค่ะ ตามมาด้วยจมูก จมูกทำหน้าที่ดมกลิ่นนะคะ รับกลิ่น ตาค่ะ ตาทำหน้าที่มองสิ่งต่างๆ และหูค่ะ หูทำหน้าที่รับฟังเสียงค่ะ อันนี้คือลักษณะภายนอกของสัตว์ส่วนใหญ่นะคะ ทีนี้ให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดค่ะ หน้าสิบ หน้าสิบนี้เขาบอกว่าให้นักเรียนผลัดเปลี่ยนกันบอกชื่อสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ แต่ครูต่ายจะให้นักเรียนเขียนชื่อสิ่งมีชีวิตที่นักเรียนรู้จักลงไปค่ะ อย่างเช่น สิ่งมีชีวิตที่เด็กๆรู้จัก อ้าว ครูต่ายยกตัวอย่างให้หนึ่ง กระต่าย เด็กๆรู้จักกระต่ายไหมคะ อ่า กระต่ายอยู่ในกลุ่มของสิ่งมีชีวิตใด กระต่ายเป็นพืชหรือว่ากระต่ายเป็นสัตว์คะ ใช่แล้วค่ะ กระต่ายเป็นสัตว์ แล้วก็เขียนเครื่องหมายถูกที่สัตว์ แล้วลักษณะภายนอกของกระต่ายมีอะไรบ้างคะ ส่วนส่วนมากก็จะมีเท้าใช่ไหมคะเด็กๆ ขา ปาก หู ตา และจมูกใช่ไหมคะ หรือว่าอากระต่าย กระต่ายมีหางไหมคะ กระต่ายมีหางแล้วก็เขียนหางเพิ่มขึ้นไปค่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะ ต้นกล้วยค่ะ ต้นกล้วย เด็กๆรู้จักต้นกล้วยไหมเอ่ย อ่า ต้นกล้วย เป็นพืชหรือเป็นสัตว์คะ ใช่แล้วค่ะ ต้นกล้วยเป็นพืช เราก็ติ๊กที่พืชค่ะ ลักษณะภายนอกของต้นกล้วย มีอะไรบ้างคะ อ่า ราก
แม่นจ้ะ บัดนี้
ลำต้น
เป็นครีมไหนแล้วก็ส่งในกลุ่มไลน์แหละจ้ะบัดนี้
ใบ
มันก็มีมีไลน์
ดอก ดอกของต้นกล้วยก็คือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหัวปลีนะคะ หัวปลี รากลำต้นใบดอกและผลค่ะ อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ให้เด็กๆลองไปทำดูนะคะ ต่อไป
เขาเริ่มเฮ็ด
เมื่อเด็กๆได้สิ่งมีชีวิตที่นักเรียนเขียนมาแล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆจัดกลุ่มค่ะ จัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตรอบตัวเราว่าสิ่งใดเป็นพืชหรือสิ่งใดเป็นสัตว์ ให้เด็กๆแบ่งออกเป็นสอง สองฝั่งแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นสัตว์
จ้ะ บัดนี้หน้าเฟซนี่แม่บ่ต้องมีเบอร์
สิ่งมีชีวิตใดเป็นสัตว์ก็ให้นักเรียน
แล้วแล้วตัวนี้
ใส่ลงไปในแผนภาพนี้นะคะ มีอะไรบ้าง
เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
สิ่งใดเป็นพืช
มีไลน์นะคะแม่แล้วก็หนูก็สิส่งคลิปไปให้เบิ่งแต่ละมื้อแต่ละมื้อ
ให้เด็กๆแยกออกมาค่ะว่าสิ่งใดเป็นพืชบ้าง ได้ไหมคะเด็กๆ และหน้าต่อไป ให้เด็กๆไปให้เด็กๆดูในตารางนะคะว่าเด็กๆมีสิ่งใดที่ไม่แน่ใจว่าเป็นสิ่งมีชีวิต ให้เด็กๆวาดภาพลงไปตรงนี้ค่ะ แล้วก็เขียนลักษณะที่สังเกตได้นะคะ ใส่ตรงนี้นะคะ ต่อไปพืชและสัตว์ที่พบจากการสำรวจในบริเวณโรงเรียนใช่ไหมคะ เราไม่ได้สำรวจที่บริเวณโรงเรียนแล้วก็เราสำรวจที่บ้านใช่ไหมคะ ก็ให้นักเรียนแบ่งใส่ตรงนี้นะคะ แยกใส่ตรงนี้เป็นพืช ตรงนี้เป็นสัตว์ค่ะ เด็กๆพอจะทำได้ไหมคะ หวังว่าเด็กๆคงจะสนุกกับกิจกรรมนี้นะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ